เกิดการต่อสู้ fire โอ้ ปะทะกันแล้วปะทะกันแล้วนานนานนาน โอ้ บีมโดนกัดไปแล้ว โอ้สุดยอดไปเลยครับโอ้ยน้ำลายไดโนเสาร์ติด ทีเล็กกัดหัวตรงนี้มีให้ขี่ไดโนเสาร์ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูราคากัน เดี๋ยวบีมเขาจะเล่นตัวนี้นะครับ Dino Walking 200 เดินอยู่ข้างนอกได้ให้บีมเลือกไดโนเสาร์ก่อนมี2ตัวให้เลือกครับ
เอาตัวนี้อ่ะ อ๋อชอบหนามตุ้ม
<laughs> นี่เขาหลับอยู่ตอนนี้เขาหลับอยู่ครับเดี๋ยวพี่เขาจะปลุกก่อน มาตื่นเร็วไดโนเสาร์มีคนมาขี่แล้ว เหมือนขึ้นม้าเลยเหมือนขึ้นม้าเลย
เหมือนขี่ม้า
อ๋อไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับ
เลี้ยวเลี้ยวเวียเหมือนขับรถอะ
อ๋อเขามีพวงมาลัยให้เราบังคับด้วย โอ้ ไปบีมบังคับไปบีมบังคับมา
ไหนเนี่ย
ไม่รู้เขาจะไปหาหญ้ากิน
เดินบังคับ
<laughs> เจ๋งนะ ขี่ไดโนเสาร์เดินได้ด้วย เท่อะ มาเร็วมาเร็วมากินหญ้าเร็ว
โอ้นี่แจ๋วว่าขี่ม้าอีก
ใช่ ลองด้วยลองด้วยนะ
น่ารัก
เงาเดินไปเดินไป กระดิกหางด้วย อ๋อ
ไปเลย
หางเป็นลูกตุ้มเลยอ่ะ
ทีเล็กมา
อ้าวเอาแล้ว
ปะทะทีเล็ก
บีมจะต่อสู้กันปะเนี่ยฮะบีไปกันไว้เดี๋ยวเกิดการต่อสู้เดี๋ยวเกิดการต่อสู้
ทีเล็กแล้วตามไปเลยไป
เอาไดโนเสาร์สองตัวเขาจะต่อสู้กันแล้ว
เอาแล้วเอา
เอาแล้วเอาแล้ว อ๋อ เกิดการต่อสู้ fire อ๋อ
เสา
ปะทะกันแล้วปะทะกันแล้วนานนานนาน โอ้ บีมโดนกัดไปแล้ว โอ้สุดยอดไปเลยครับโอ้ยน้ำลายไดโนเสาร์ติด ทีเล็กกัดหัวบีมด้วย ตายแล้ว ปุยโคตรร้ายมากเลยครับไดโนเสาร์ที่นี่กัดหัวด้วย แม่บีไปช่วยแล้วแม่บีไปช่วย
ได้เอา
บีมหนีดิบีมบังคับหนีมา บีมหนีบีมหนี โอ้คำรามครับคำรามครับ บีมบอกหนีไม่ได้แล้ว ไดโนเสาร์ของบีมมันเคลื่อนไหวช้า
เราจะเดินไปไหน
เดินมาตามทางมาตามทาง นอนเขากัดเด็กทุกคนครับ ตัวนี้เขากัดเด็กทุกคน นอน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  เราปลอดภัยแล้วเราปลอดภัยแล้ว ตอนนี้เราพาลูกไดโนเสาร์มาหาแม่ไดโนเสาร์ครับนี่ ตัวใหญ่เลยข้างหลัง
เหมือนจริงนะนุ่มนิ่มเลยอ่ะ มีเนื้อนุ่มๆด้วยอ่ะ
นุ่มๆนุ่มๆฉันเหนื่อยแล้ว เมื่อไหร่จะถึงจุดหมาย โอเคเดี๋ยวทางออกอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อเดี๋ยวเราออกกัน โอ้นี่ทางออกมีไดโนเสาร์ขาย มีไดโนเสาร์มีไข่ไดโนเสาร์ เป็นของเล่นเพียบเลย นี่ หลายตัวเลย เพียบเลย ตรงนี้ตัวใหญ่ครับตรงนี้เป็นตัวใหญ่ เพียบ เฮ้ยเหมือนจระเข้อะ
ไม่ใช่จระเข้มันคือไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำ
เหรออ๋อไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำ เต็มเลยครับ ไปครับออกกัน หลังจากที่เราออกจากสวนไดโนเสาร์นะครับเราก็มาอยู่ที่พัทยาปาร์คบีชรีสอร์ท จะพาบีมมานั่งรถไฟเนี่ย
ป้า แล้วไหนรถไฟเหาะ
ฮะ รถไฟเหาะเดี๋ยวพาไปดูรถไฟนั่งคนละ50 บาทนะเนี่ยนั่งไปตามรางเนี่ย รางไงรถไฟออก3 โมงนะเดี๋ยวตอนเนี้ยพาบีมไปดูเครื่องเล่นรอบๆก่อนว่าเขาอยากเล่นอะไร ตรงนู้นมีรถไฟเหาะบีมบอกอยากเห็นปะ ในบริเวณโรงแรมก็กว้างมากเลยอะ โหอันนี้อะไรเนี่ย รถไฟที่เราจองตั๋วนี่แบบนี้ นี่เดี๋ยวบีมจะเล่นอันนี้ครับเดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนโอ้มีรถไฟเหาะด้วย อุ้ย พาขึ้นไปข้างบนเลย โอ้ อันนี้แจ๋ว ไปแล้วส่งไปแล้ว โอ้ อุ้ยไปแล้ว ยกสูงขึ้นแล้ว โอ้ บีมเกาะแน่นๆนะ โอ้เลียงแรงเปล่า เป็นไงเป็นไง เสียวเปล่า <laughs> บีมนั่งนิ่งเลย ไหวไหม <laughs> มึนหัวเปล่ามึนหัวเปล่า <laughs> คนกรี๊ดใหญ่เลย โอ้หน้ามันน่ะ <laughs> เวียงแรงเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ <laughs> เฮ้ยนานนะคุ้มอ่ะ50นานมาก
สบายจังเลยอ่ะ
สบาย เอ้ หมดแล้ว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 เอาลงแล้วเอาลงแล้วแม่บีมึนหัวครับดูจากรูปการ สภาพแม่บี แม่บีนี่น่าจะมึนแต่บีมคือเหมือนไม่รู้สึก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับบีมครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อคิวขึ้นรถไฟกันอุ้ย หอคอยนี่ดูสิ คนขึ้นกระเช้าอะ โว้วสูงมากเลย โอ้ สุดยอดเลย สูงจัด รถไฟกำลังจะกลับมารับพวกเราแล้ว รถไฟไปอย่างช้าๆพาชมวิวรอบโรงแรมครับ รถไฟมารับเราแล้วครับ ฮู้ <laughs> อ๋อ มีบีบแตรด้วย
สั่นนี่สั่น
ไปแล้วไปแล้ว ชมวิวครับชมวิว อ๋อรถโค้งครับ
เขาอุโมงค์ต้นไม้
เขาป่า เขาป่าแล้วครับ โอ้เห็นทะเลแล้วครับตรงนี้ ข้างล่างเป็นเรือไวกิ้งครับ โอ้นี่รางรถไฟเหาะครับ สไลเดอร์อันยาว แจ๋วเลย
ถามครับบ้านน้องบีมป่ะเนี่ย
สวนน้ำครับสวนน้ำ ตรงนี้มีสวนน้ำด้วยใหญ่มาก
มาที่พัทยาปาร์ค
อะไรนะ
อยากเล่น
อยากเล่นเลยเหรอสระใหญ่เลยครับ มีหลายโซนด้วย โอ้สวนน้ำเขาสวยนะ โอ้ตรงนี้ทะเล
มันเมื่อก่อน ความอยู่กว่า
ทะเลเลยครับผม
บางแสน
สวนน้ำสวยมากเลยสวนน้ำ โหใหญ่เนอะ
เหนื่อยน้องไหม
บรรยากาศดี นี่ไปตามทางนี้ครับรถไฟเรา อู้นี่วิมเห็นกระเช้าชัดๆเลย กระเช้าชัดๆเลยครับ
หาดบางแสนน้ำใสดี
บรรยากาศดีมากเลยครับ อุ้ยสไลเดอร์โอ้โหแรงอะ เมื่อกี้คนลงมานี่ยังเร็ว สีเขียวเตี้ยสุดครับสไลเดอร์แรงๆนี่สีเหลืองกับสีแดงเนาะไปแล้ว
อุ้ยฟิวนี่ไง
ดูนะ โว้ อ่อน แรงเลยอะ สีแดงมีเกลียวสีแดงมีเกลียว สีแดงเด็กเล่น ไม่แรงมาก สวย สีม่วงก็มีเกลียว โอ้ยกระแดงกับเหลืองนี้หวาดเสียว แรง
แนวดิ่งไง
แรงมากอ่อน โอ้รถไฟเหาะ รถไฟเหาะ หน้าหวาดเสียวมากเลยครับรถไฟเหาะ ไหนดูความแรงของเขาสิ
แรงมากอ๋อมันค่อยๆตรงเนี้ย
ไปแล้ว โอ้โหโหโห
แต่ก็อยากเล่นอยู่ดีอ่ะ
เสียวเสียว อุ้ยเสียว ไม่เอาดีกว่าเสียว
เอา
อุ้ยหน้าหวาดเสียว อ้าวถึงแล้วครับ บาย สนุกดี50 บาทคุ้มนะ ตั้ง15 นาที